สำหรับวันนี้ ต้องบอกว่าคัดตัวเด็ดๆแต่งจบครบพร้อมลุย สำหรับ Revo คอออฟโรด Revo ตอนเดียว สี่คูณสี่ วันนี้จัดหนักจัดเต็มกับชุดแต่งชุดยก มาแล้วที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สามคันนี้มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนชมกันเลยครับ สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเก็บงานเรียบร้อยแล้วสำหรับ รถที่ผมไลฟ์สดไปนะครับจาก หน้าเมืองซาฟารีจากสมุยนะครับรีโวตอนเดียว สี่คูณสี่ ที่แต่งมาประมาณ modify มาประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับจริงๆคือรถกลุ่มนี้คือที่รู้กัน ที่ไลฟ์สดไปรอบก่อนก็คือเป็นรถที่เขาแต่งมาเพื่อที่เป็นรถ นำเที่ยวนะบนเกาะสมุยแต่ว่าแต่งเสร็จแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเจอโควิด สิบเก้า นะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องปล่อยรถนี้ออกมาก่อนนะครับปล่อยรถนี้ออกมาก่อนก็เลยเป็นรถออฟโรดที่แต่งจัดหนักจัดเต็ม แต่ยังไม่ได้ลุยอะไรเลย ยังไม่ได้ลุยยังไม่ได้ใช้งานหนักอะไรเลยนะครับเป็นข้อดีมากที่เราจะได้มารีวิวขายวันนี้นะครับวันนี้เก็บงานมาเรียบร้อยแล้ว คัดแล้วคัดตัวเด็ดเด็ดเด็ดๆมาเลยก็คือไม่หกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วก็แปดหมื่นโลเรียงตามลำดับเลยคือคัดให้กับคนที่ รับชมก่อนนะรับชมคลิปนี้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสามคันเด็ดๆสวยๆจัดๆไม่หกหมื่นเจ็ดหมื่นและก็แปดหมื่นโลอ่ะวันนี้ไปเก็บงานเรียบร้อยแล้วอ่ะถอยมาดูนิดนึง เก็บงานมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ลอกสติ๊กเกอร์ขัดสีเช็คช่วงล่างของเหลวน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายของเหลวต่างๆ เก็บงานขัดสีเอาง่ายคือ ขัดสีฉวีวรรณภายนอกภายในมาอย่างที่เห็นเลย นะครับผิดหูผิดตาจากวันแรกที่เอาลงจากเทรลเลอร์มาเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเดิมทีก็คือเป็น standard คือ Revo ตอนเดียว สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเป็นตอนเดียว สี่คูณสี่ โดยกำเนิดนะไม่ใช่ตัว วีโก้แชมป์ที่ผมเอามารีวิวไปรอบก่อนตัวนั้นจะเป็นเป็นแชมป์ที่เป็นแปลงจากขับสองเป็นขับสี่ดังนั้นมันจะยากในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์หน่อยแต่รถนี้ สามารถที่จะจัดซื้อขายจัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะซื้อสดซื้อผ่อนได้ปกติเลย ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีการแบบว่าไปเปลี่ยนประเภทรถนะครับอันนี้คือ อ่าสี่คูณสี่นะครับสี่ standard สองเพลาเดิมจากโรงงานนะครับก็คือบล็อกเครื่องอ่า สองจุดแปดนะ สองจุดแปด ตอนเดียว สองจุดแปด ของ Revo สี่คูณสี่นั่นแหละเพียงแต่ว่าไปใส่ชุดแต่งชุดยกมายางนี่เห็นไหมนะครับยางสายสิบสาม Maxxis นะ Maxxis Bighorn Maxxis เพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อวานนะครับขับจากร้านยางมาก็ประมาณวิ่งประมาณสิบกิโล นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเพิ่งไปเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆนี่เป็นไงนะสัปดาห์ที่สี่สิบเจ็ดปีสองพันยี่สิบ จบแล้วนะครับจบแล้วสำหรับเรื่องยางที่ รีวิวไปรอบก่อนหลายคนเห็นว่ายางมันจริงๆมันไม่ได้ด้อยนะคือปีมันอาจจะปีมันเก่าเฉยๆแต่ว่าบอสใหญ่นะครับเฮียมงคลเราจัดชุดใหญ่ให้เลย นะครับยางใหม่สี่เส้นพร้อมลุย พร้อมจบได้เลยกับชุดแต่งมีอะไรบ้างก็ขออนุญาตทบทวนอีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่เพิ่งมาชมนะครับเพราะตอนแรกที่เราถ่ายไปมันจะเป็นเลอะๆหน่อยนะครับเลอะๆหน่อยเพิ่ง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 เอามาแต่นี่มันมันเสร็จแล้วเนี่ยกันชนหน้านะครับกันชนหน้าของ อ่า จังเกิลนะกันชนหน้าของจังเกิล กันชนหน้าจังเกิลแล้วก็ไซส์เรียวกันชนหน้าหลังของจังเกิลหมดเลยนะครับตัวนี้ นะครับของพี่เปียกระยองนะครับที่ทำเป็นชุดแต่งชุด ยกออฟโรดจำหน่ายอยู่แล้วนะครับตัวนี้ของจังเกิลก็คือ เป็นชุดแต่งที่ผมว่าทนทานแข็งแรงมากนะดูจากร่องรอยการใช้งานนะครับ คือมันไม่ได้เกิดจากการชนหรอกดูผมดูแล้วคือรถเนี่ยนะกันชนหน้าก็จะมีมีรอยบุบบ้างตามการใช้งานนะครับแต่ไม่ใช่ผมดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นการจอดนะลืมดึงเบรกมือ แล้วก็ถอยมัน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 ไหลมาตามกันเพราะมันเป็นการชนเหล็กนะครับมันการชนเหล็กนะอันนี้คือตำหนินะตำหนิมีนะครับกันชนจังเกิลตัวนี้กันชนหน้าก็จะมี สองหมื่นสองพัน นะครับสองหมื่นสองพัน แล้วก็ใช้เดียวหมื่นแปดพันกันชนหลังอีก สองหมื่น อันนี้คือชุดของกันชนที่เราได้ข้อมูลราคานี้เพราะว่า รถล็อตนี้ประมาณร้อย สองร้อยคันเนี่ยนะครับไปแต่งที่อู่เดียวกันหมดเลยก็คืออู่ พี ที สี่คูณสี่ ยูนิคอนกาญจนบุรีหรือว่าอู่พี่ป๊อตของเรานะครับถือว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่า จุด modify รถที่เป็นเบอร์ต้นๆยอดฮิตของเมืองไทยเลยนะครับรถออฟโรดรถสี่คูณสี่เนี่ยคือจะแต่งที่นี่เกือบทั้งหมดเลยถ้าเป็นพวกนักแข่งที่เขาไปแข่งที่เมืองกาญไม่ว่าจะเป็นรายการ Open ของ Toyota หรือตัว Cross Country ที่เขาไปลุยกันเนี่ยแต่งที่นี่เยอะนะครับไปดูในเพจของพี่ป๊อตได้นะครับฉะนั้นราคาของที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยคือได้รับข้อมูลจากคนที่เขาได้รับตังค์จริงๆนะครับอันนี้ก็มี ลิฟแจ็คนะครับลิฟแจ็คตัวนี้ก็จะมีประมาณ ห้าพัน นะครับสำหรับ คือจบแล้วสำหรับคนที่จะเอาไปลุย คือเขาแต่งมาเต็มจริงนะแต่ยังไม่ได้ใช้งานเลยจะไม่ได้ใช้งานเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะพาดูช่วงล่างแล้วก็มีวินวอนนะครับวินไฟฟ้านะครับวินวอน วินวอนตัวนี้ถ้าเป็นก็ราคาน่าจะสูสีกับไอรอนแมนเรานะจริงๆเราก็เป็นศูนย์จัดจำหน่ายไอรอนแมนนะที่มงคลเซ็นเตอร์นะครับสำหรับชุดแต่งไอรอนแมนอันนี้วอนวอนก็น่า วอน แปดพัน ตัวนี้ก็น่าจะมี สามหมื่น นะประมาณ สามหมื่น นะแล้วก็ช่วงล่างชุดยกนะครับช่วงล่างชุดยกอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่ นะแต่งมาจาก พี ที สี่คูณสี่ ยูนิคอนกาญจนบุรียูนิคอน Gen สามนะครับยกมาสี่นิ้ว ยกมาสี่นิ้วเฉพาะชุดยกนี่เห็นพี่ป๊อตบอกว่า สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน นะ สี่หมื่นห้าพัน เฉพาะชุดยกสี่นิ้วไม่รวมโช้คนะโช้คนี่ตัวนี้ Profender นะครับ Profender ก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน อันนี้คือ ดูผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ คือช่วงล่างที่บอกว่าใครที่ได้ไปคุ้มค่าเพราะอะไรเพราะรถพวกนี้แต่งมาแล้วยังไม่ได้ลุยอะไรเลย นะครับช่วงล่างนี่คือดำด้านดำเงาจากโรงงานนี่คือยังไงอย่างนั้นเหมือนเดิมนะครับดูเพลาคงเพลาขับแล้วก็ดูชุดแต่งของยูนิคอนเนี่ยสีฟ้าเดิมโรงงานยังไม่ได้มีการกัดกร่อนของสนงสนิมอะไรเลย คือแต่งมาแต่งสุดอะแต่ไม่ได้ลุย นะครับแต่งสุดแต่ไม่ลุยแต่ต่อให้ลุยจริงๆแล้วมันก็ไม่ลุยหรอกเพราะว่ารถรถนี้อย่างที่รู้กันก็คือมันเป็นรถที่รับนักท่องเที่ยวพาทัวร์พาเที่ยวขับวนในเกาะแค่นั้นเองคือมันจะมีหลังคามีหลังคามีเก้าอี้เหมือนเหมือนกับขี่ช้างอะนะฮะแค่นั้นแค่นั้นเองเอาง่ายคือเป็นรถสองแถวนำเที่ยวบนเกาะ นี่คือสาเหตุที่มันทำเป็นป้ายเหลืองมา ฉะนั้นแล้วต่อให้มันแต่งเสร็จเอาไปลุยจริงๆมันก็อยู่สภาพนี้แหละนะครับ สวยงาม ล้างออกแล้วสวยมากนะครับชุดแต่งชุดยกนี่สวยมากนะแล้วก็เห็นไหมเขาเขาใส่ยางสามสิบสามนิ้วมายางใหญ่ยางใหญ่เขาจะเปลี่ยนคอม้าเปลี่ยนอะไรมาเห็นไหม ฉะนั้นแล้วเนี่ย เปลี่ยนคอม้ามาเสร็จแล้วเนี่ยยางสามสิบสามนิ้วถามว่าหลายคนว่าสอเอาไปใส่ยางที่มันใหญ่กว่านี้ได้ไหมสามสิบห้า สามสิบเจ็ดได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่ผมว่ามันมันจะไม่น่าขับจ้ะมันจะสั่นแต่ว่าตัวนี้ผมว่ามันพอดีแล้วนะยางสามสิบสามนิ้วมันผมไปลองขับดูเนี่ยมันเป็นความรู้สึก อ่าเหมือนรถ standard นะครับเหมือนรถ standard เลยไม่ได้แบบไม่ได้ว่าสูงสั่นหรือว่าเทอะทะอะไร คือเขาทำชุดยกมาแล้วก็ปรับคอม้าปรับแต่งมาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ แล้วขับดีปกติเลยวิ่งไม่สั่นวิ่งไม่อะไรขับเหมือนรถ standard ทั่วไป นี่คือความสวยงามของชุดแต่งชุดยกที่แต่งมาแล้วยังไม่ได้ลุยอะไรเลยฉะนั้นคุ้มค่าคุ้มราคามากอ่าซาฟารีนะครับ snorkel ซาฟารีจริงๆเราก็มีขายนะที่ที่มงคลเซ็นเตอร์เราก็มีเป็นตัวแทนจำหน่ายนะตัวนี้นะครับก็จะมี อ่าสำหรับขาลุยที่ต้องการติดนะครับกรองอากาศนะครับสำหรับเอาไปลุยน้ำเนี่ยลุยอะไรเนี่ยแต่ว่าต้องซีลให้ดีนะต้องซีลที่ไม่ว่าใส่แล้วซีลไม่ดีเนี่ยน้ำเข้ากรองก็เหมือนเดิมนะครับเพราะเขาต่อกรองขึ้นไปสูงเพราะว่าต้องการรับอากาศบริสุทธิ์นะครับเนี่ยเห็นไหมลุยน้ำลุยได้สบายกรองก็อยู่สูงท่อก็อยู่สูงฉะนั้นแล้วเอาไปลุยลุยน้ำลุยอะไรได้สบายแต่คันนี้คือแต่งมายังไม่ลุยเลย ยังไม่ได้ไปลุยไปเลยเลยคือ สด รถสด เอาละมาถึงคันแรก ราคาทีนี้ราคาถามว่าเก็บงานมาเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยนะครับของลงของเหลวเปลี่ยนถ่ายใหม่เรียบร้อยครบเสร็จหมดแล้วยางก็เปลี่ยนใหม่มาสี่เส้นนะครับราคา ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะสูงขึ้นไม่ได้หรือว่าแพงขึ้นนะครับขายราคาเดียวกันทั้งหมดเลย นะครับถือว่าเป็นรถที่ สภาพพอกันคือรถใหม่ไม่เกินแสนแต่ว่ารถนี้คือ สามคันแรก หกหมื่น เจ็ดหมื่น และ แปดหมื่น กิโลถือว่าน้อยที่สุดในบรรดารถที่ได้มาขายราคานี้ราคาเดียว ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคือราคาค่าตัวของ Revo ตัวนี้ เราโม้เรื่องชุดแต่งไปเยอะแล้ว การันตีความเดิมหน่อยให้ดูห้องเครื่องก่อน ว่ารถวิ่ง หกหมื่น กว่าโลเนี่ย เดิมขนาดไหนเดิมชนิดที่ว่า กล้าการันตีว่ารถโครงสร้างเดิมสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นน็อตไม่เคยขยับเลย เนี่ยรถเนี้ยแจ๋วแจ๋วจริง เนี่ยเป็นรถโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ในตัว Revo แล้วก็ใช้ใน Fortuner ก็คือบล็อกเครื่องของตัวท็อปสุดแหละนะครับ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี หรือเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า นี่คือบล็อกนี้เลยที่ใช้ใน Revo ตัวท็อปแล้วก็ Fortuner ตัวท็อปนะครับน่าจะแรงพอแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ม้า ห้องเครื่องสวยเดิมน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลย อันนี้นอกจากชุดแต่งที่แต่งมา สองแสน กว่าบาทผมไล่ดูประมาณ สองแสนเก้าพัน สองแสนเอ็ด อะประมาณนี้ สองแสนเอ็ด สองแสนสอง นะครับไม่รวมอื่นๆนะน่าจะมี ราวๆเหมือนกับ เท่าไหร่เกือบสามแสนอะถ้าไล่ดีจริงๆนะ นะครับเพราะว่าเผื่อค่าลงค่าแรงค่านั้นค่านี้ค่าเยอะไปหมดอะ คือ ได้ชุดแต่งชุดยกที่พร้อมรบพร้อมใช้งานนะครับพร้อมลุยเลยแล้วก็ที่สำคัญได้รถเดิมมาก ชนิดว่าเดิมทุกชิ้นนะครับเดิมทุกชิ้นเลยนะครับไม่มีแกะไม่มีแทะไม่มีขันน็อตอะไรทั้งนั้น เดิมๆโรงงาน จบ ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ฝากถึงคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามา ตอนที่ผมไลฟ์ไปรอบสดไลฟ์สดไปรอบแรกที่ยังไม่เสร็จบอกว่ารถใหม่ป้ายแดงห้าเก้าเก้า ผมว่าน่าจะข้อมูลผิดผิดร้ายแรงไงนะ <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาแต่ว่าข้อมูลบางทีที่ผิดเราก็ไม่บางทีเราก็อยากจะแนะนำคือถ้ารถตอนเดียว standard เนี่ยคือตัวนี้มันเป็นสี่คูณสี่ นะรถขับสี่โรงงาน คือลูกค้าไปจำว่ารถตอนเดียวของของรีโวที่เป็นตัวเริ่มต้นที่เป็นขับสองโอเคมันห้าแสนกว่าบาทผมไม่เถียงตัวนี้ถ้าเป็นเอาแบบ ป้ายแดงโรงงานอันนี้คือว่าถือว่าแนะนำกันนะครับถ้าเป็นป้ายแดงจริงผมว่าน่าจะมีหกแสนเจ็ด หกแสนแปดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนป้ายแดงที่ไม่เกี่ยวกับชุดแต่งนะอันนี้เพิ่มเติมสำหรับลูกค้าที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับแนะนำกันได้นะครับ แล้วก็ไมล์หกหมื่น หกหมื่นเท่าไหร่นะครับหกหมื่นเท่าไหร่ หกหมื่นเท่าไหร่ นะครับหกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโล นะภายในไม่ต้องห่วงอะถ้าไม่ไม่หกหมื่นกิโลถ้าภายนอกสวยขนาดนั้นภายในนี่กิ๊บกิ๊บเลยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ โฟร์ wheel นะครับ โฟร์ wheel diff lock กัน diff lock นี่ diff lock diff lock หลังให้มาจากโรงงานอยู่แล้วสำหรับตัว Revo อ่า สี่คูณสี่ตัวนี้นะครับให้เดิมๆ standard มาจากโรงงานอยู่แล้ว ค่อนข้างที่จะพร้อมรบพร้อมใช้งานพร้อมลุยได้เลย ไปดูด้านหลังนิดนึงนะครับอ่า side เรียวเห็นไหม side เรียว นะกันชนหน้า side เรียว side เรียวนี่มีหมื่นแปดนะนะเป็นของอ่ามาจากที่เดียวกันหมดนะครับเป็นของอ่าพี่เปียกหมดเลยนะครับของจังเกิลทั้งหมดเลยไม่จะเป็นกันชนหน้าหลังนะเหมือนกันหมด แล้วก็ให้ดูช่วงล่างนิดนึง ที่ว่ารถใหม่หกหมื่นเจ็ดหมื่นกิโลอย่างที่ผมบอกไป แต่งมาสุดแต่ไม่ลุยเลยเลย ดูความเงางามของช่วงล่างนะครับแค่เราล้างเขาเลยล้างคราบฝุ่นคราบดินออกเนี่ย ไม่กิ๊บ คือรถสมสภาพ สมสภาพสมเลขไมล์ ที่สำคัญสมราคาด้วยนะครับสมเหตุสมผลสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นะครับ เงางามไม่ได้ไปลุย ให้จนติดทรงติดโทรมสมบุกสมบันอะไรฉะนั้นแล้วใครมองหาอยากได้พร้อมจบแล้วนะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว นะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มทั้งนั้น นะห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ไปดูคันต่อไป ดูเลขไมล์อ่ะการันตีเป็นหลักเพราะว่าเราถือว่าเราดูครบแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเรื่อย นะ สี่ขึ้นสี่ diff lock จากโรงงานอยู่แล้วตอนนี้ ชุดแต่งเหมือนกันหมดเลย pattern เดียวกันหมดนะครับแต่งที่เดียวกันหมดร้านเดียวกันหมดเลยสำหรับชุดแต่งชุดยกตัวนี้ยกสี่นิ้วคือ ทำมาร้านเดียวกัน ร้านเดียวกันเอ๊ะเมื่อก่อนมันติดหลังคาเห็นไหมมันก็จะมีร่องรอยของการติดหลังคาอยู่เห็นไหมมีตำหนินะมีร่องรอยของการติดหลังคาเขาถอดหลังคาออกไง นะครับแต่เราก็สามารถที่จะเก็บทรงเก็บสีได้นะดูเลขไมล์นิดนึง ไม่ต่างกันเยอะนะไมล์คันนี้ก็เจ็ดหมื่นแปดพันนะครับเพราะว่าเราคัดมาเด็ดๆ top form มาสามคันแล้วนะครับเด็ดๆเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสามกิโลสำหรับคันที่สองแต่ขายราคาเดียวกันสภาพพอๆกันนะครับรถสวยเดิม ไม่เคยแกะไม่เคยขยับอะไรทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราไป ใส่ชุดแต่งมาให้เรียบร้อย แต่งเต็มจัดเต็ม พร้อมรบพร้อมลุย นะครับจากอู่ที่เรียกว่าเป็นน่าจะเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเกี่ยวกับพวกทำชุดยกพวกออฟโรดเนี่ยนะครับนะก็ฝากไปติดตามดูเพจเขาด้วยก็ได้นะผมไปหาข้อมูลมาจากเพจเขาแหละแล้วก็ให้เฮียมงคลโทรไปคุยนะครับกับเจ้าของกับเจ้าของอู่ในเรื่องของราคาชุดแต่งเพื่อที่จะนำเรียนข้อมูลให้กับลูกค้าได้ถูกต้องและแม่นยำใช่ไหมอันนี้ก็จะได้เจ็ดหมื่นแปดพันอันนี้อันนี้ตีไปแปดหมื่นแล้วกันนะขาดอยู่ไม่กี่กิโลเดี๋ยวผมไปลองขับก็ขึ้นแล้วเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปดกิโล ฉะนั้นรถนี้รถนี้ สามคัน พร้อมส่งมอบก่อนนะครับมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนซื้อสดซื้อผ่อนมาคุยกันเพราะว่ารถนี้สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะครับสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้ปกติเอาไปขับรอๆเท่ๆหรือเอาไปลุยเอาไปเข้าแก๊งเข้าคลับนะกับพี่น้องชาวออฟโรดเนี่ยผมถือว่าไม่อายใคร นะไม่อายใครเลยสำหรับ Revo สี่คูณสี่ชุดนี้ที่ได้มาจากหน้าเมืองซาฟารีนะครับมาจากสมุยเราได้มาทั้งหมดเป็นรถสุดท้ายแล้วนะไม่ต้องไปตามหาที่เขาละหมดแล้วนะสิบสี่คันที่มงคลเซ็นเตอร์เราเหมามาเก็บงานมา เตรียมส่งมอบกับลูกค้าหมดทุกคันแต่คันนี้สามคันนี้ถือว่าไมล์น้อยก็เลยไปทำมาก่อนนะครับไปเปลี่ยนยางไปเช็คอะไรมาเรียบร้อย ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามนะครับฝากอัปเดตข้อมูลข่าวสารในช่อง YouTube ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ช่อง YouTube Channel ที่จะรีวิวรถทุกๆวันทุกๆสัปดาห์นะครับมีอะไรดีๆมีรถดีๆก็มารีวิวมาบอกต่อมาเล่าสู่กันฟังหรือว่าใครต้องการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถเข้าใหม่ที่เป็นภาพนิ่งก่อนก็ฝากไปกดติดตามที่เว็บไซต์มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับเจอหมดนะครับก็จะเจอแพลตฟอร์มอยู่ที่ เว็บไซต์ของร้านเราหรือว่า Facebook Fanpage นะครับรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีใน Facebook หรือในช่องทาง YouTube ที่จะเป็นภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งภาพรีวิว จบวันนี้ น่าจะครบแล้วนะเอามาถ่ายให้ดูความสวยงามหลังจากเก็บงานเสร็จเรียบร้อยวันนี้สามคันรวดนะครับส.ศักดาก็ฝากพี่น้องชาวออฟโรดนะครับฝากพี่น้องสายป่าขาลุยนะครับทุกอาชีพที่ต้องการรถไปลุย จบที่สามคันนี้ก่อนเลย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ Revo แต่งออฟโรด สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้สำหรับคลิปนี้ส.ศักดาลาไปก่อนสวัสดีครับ